วันนี้พามาอัปเดตนะครับผมดูลูกไก่กันก่อนนะครับผมให้คลาย คลายเหงาคลายคิดถึงเมื่อเพื่อจะรอคลิปต่อไปเนาะ อ่าอันนี้ลูกไก่คะรุ่นนะครับผมนี่ นะนี่คือลูกไก่คะรุ่นนะครับรุ่นอายุไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับที่อยู่ในกล่องนี้นะฮะ นี่นะครับผม ก็เลยจะมีไซส์ไล่ๆกันไปนะครับผมคะไซส์ไปนะฮะอยู่กันแบบ ไม่ทะเลาะวิวาทกันนะครับผมนี่พี่สอนน้องนะครับผมน้องก็กินตามพี่นะฮะ เราจะใส่กันไปตาม step นะครับ และนี่ก็คือเด็กๆชุดใหม่นะครับที่เราเพิ่งจะแยกมานะครับได้ เพิ่งแยกมาเมื่อกี้เลยนะครับผมอ้าวนี่ฮะใส่ข้อเท้ากันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเริ่มกินอาหารเป็นแล้วนะครับผมนี่นะฮะ ก็จะมีสามแม่รวมกันอยู่ในนี้นะครับผมไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันเยอะอย่างนี้นะครับผม นี่ฮะสามแม่รวมๆกันอยู่นะครับผมใส่อาหารหัดให้กินอาหารแล้วนะครับผมเป็นอาหารไก่เล็กนะ อ่าแล้วก็ใส่น้ำใส่วิตามินเกลือแร่ลงไปให้เรียบร้อยนะครับผมนู่นฮะกระป๋อกน้ำกระเด็นเซนซ่านอยู่นู่นนะครับผมฝึกกินน้ำเรียบร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะเริ่มเอาลงไปอยู่กับในกล่องรุ่นพี่นะครับเพื่อที่จะให้เขารู้จักกันนะครับผมนี่ฮะเตรียมเรียบร้อย กินอาหารเก่งแล้วนะครับผมนี่ฮะอาหารหมดเลยนะครับ ก็ดูกันเพลินๆนะครับผมอ่าเดี๋ยว เอฟ ซี ทั้งหลายจะเริ่มจะคิดถึงกันนะครับไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะฮะ ครับนี่เราใส่น้ำให้ดูเลยนะครับผมนี่วิตามินเห็นไหมฮะสีแดงๆนะครับอ่าไก่ไก่หนึ่งวันนะครับเพิ่งแยกลงมาก็กินไปเลยนะครับผมนี่ฮะเห็นไหมฮะหัวอาหารนะครับผมสำหรับ ไก่เล็กนะครับผมอ่าฮะนี่ดูเลยนะครับนี่กินกันอร่อยอร่อยเชีย นี่นะฮะหน้าตาจะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับผมนี่ หลายๆคนอาจจะเอ๊ะทำไมวันนี้ของ รุ่นนี้เป็น กล่องนะครับเป็นกรงโป่งและพื้นรูเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าลงไปนอนในนี้นะครับผมนี่และช่วงนี้นะครับผมหน้าร้อนแล้วนะครับผม ไฟเนี่ยนะครับไม่ต้องไปเปิดให้นะครับผมตอนกลางคืนนะฮะปิดเลยนะ เอฟ ซี ทั้งหลายนะฮะ คือช่วงนี้หน้าร้อนร้อนสุดๆนะครับไม่ต้องไปเปิดไฟเขานะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเปิดไฟนะครับ ใครอยากจะเปิดไฟให้ให้ไก่เรากินอาหารตอนกลางคืนนะครับเปลี่ยนจากหลอด อ่าหลอดให้ความร้อนนะครับเขาเรียกว่าหลอดไส้เนาะหลอดไส้กับหลอดตะเกียบนะฮะเปลี่ยนให้เป็นหลอดอ่า แอล อี ดี นะครับผมเป็นหลอดนวลนะครับหรือว่าจะเป็นหลอด มีหลอดอ่าสีขาวเนาะแล้วก็ หลอดสีเหลืองนะครับ แสงนะแสงนะไม่ใช่ตัวหลอดนะครับผมเราก็เปลี่ยนให้เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับตามที่บอกนั่นเลยนะฮะไก่ก็จะได้แสงสว่างแต่ไม่ได้ความร้อนนะครับผม นี่ฮะแล้วก็จับเข้ามาอยู่ในกล่องนี่ เพื่อที่จะให้เขาเริ่มรู้จักกันนะครับ อันนี้ที่พี่เขาหนีไปอยู่ตรงนู้นนี่ไม่ใช่กลัวกล่องนะครับกลัวกล้องโทรศัพท์ อ่าเดี๋ยวเราไปดูครับนี่คือไก่อายุหนึ่งวันนะครับผมแล้วก็ไก่ที่อยู่ในกล่องอายุ อ่าคะไซส์ไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ เราไปดูนะครับวันนี้มาอัปเดตไซส์ไก่ให้ดูเฉยๆนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูไก่อายุหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับที่ลงมาอยู่ในกล่องนี้นะฮะไซส์ไก่ของพี่เอฟจะตัวขนาดไหนแล้วนะครับผม นี่ครับแปลกหูแปลกตาแน่นอนครับไซส์โตขึ้นมาเตรียมตัวย้ายลงล้าวดินนะครับผม มีเริ่มทะเลาะกันนะฮะเริ่มจิกขนตูดแล้วนะครับแสดงให้อ่าบ่งบอกให้รู้ว่า พื้นที่เริ่มแคบเกินไปนะครับผมนู่นฮะไก่ตีนโตนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีจำหน่ายนะครับใจเย็นๆนิดนึงนะฮะรอสองตัวนี้นะครับพ่อแม่พันธุ์ฮะ ให้เขาโตสักเล็กน้อยนะครับผมแล้วเราอาจจะสั่งแม่พันธุ์ตัวใหม่เข้ามานะครับผมให้ครับทับกับตัวผู้นะตัวเมียเราอาจจะ ไม่ได้ใช้นะฮะ โอเคนะครับหลายคนบอกเอ๊ะเริ่มทะเลาะกันยังไงนี่ไงเริ่มกินหางกันแล้วนะครับผมเริ่มจิกหางเริ่มมีแผลนะครับผม เอามีอยู่หนึ่งตัวนะไม่ตอนนี้โดนไปหมอบอยู่ในซอกนู่นฮะ โดนจิกตูดเป็นแผลนะครับพีเอฟได้เอายาม่วงป้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะนี่คือรุ่นอายุหนึ่งเดือนขึ้นมานะครับผมจนถึงสองเดือนนี่ก็ประมาณสองเดือนแล้วนะครับเตรียมย้ายลงแล้วเดี๋ยวเราไปดูรุ่นสองเดือนกว่าจะเข้าสามเดือนที่เราย้ายลงมาอยู่ข้างล่างนะครับว่าตอนนี้ไปขนาดไหนแล้วตอนนี้พี่เอฟหว่านข้าวให้กินเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้พามาดูไซส์ดาบามาดูการเปลี่ยนแปลงเฉยๆนะครับเผื่อ เอฟ ซี จะได้ดูการพัฒนาของไก่ในฟาร์มเราเนาะ ช่วงช่วงนี้พ่อแม่พันธุ์ก็จะจะทำการพักกันเป็นส่วนใหญ่นะครับผมนี่ครับเจ้ากระทิงดำนะครับ อ่า เจ้าดำกระทิงไฟเจ้ากระทิงดำ เจ้าดำกระทิงไฟนะครับผมเราได้เอาเข้ามาอยู่ในล้าวล็อกที่มีแม่ไก่ฟักไข่อยู่แล้วนะครับเพื่อ กระตุ้นเฉยๆนะครับผมแต่ไม่ให้ทับนะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะฮะก็เลยไม่ได้ให้ทับตัวเมียนะครับ แล้วก็แม่ไก่หลายๆตัวนะครับเรา ให้พักฟื้นนะครับผมแม่นี้นะครับพักฟื้นไม่ทำไม่ได้ทำการแยกลูกนะครับผมนี่แม่ไก่ที่เราเปิดโปรโมชั่นนะครับลูกไก่ตัวขนาดนี้ไปแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นว่าเปิดโปรโมชั่นไว้นะครับผมแต่ตัวนี้นะครับมีเจ้าของไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอส่งสิ้นเดือนนะฮะ เอฟ ซี บอกว่า พี เอฟ ครับไม่สะดวกรับนะครับช่วงนี้อยู่ต่างจังหวัดไม่เป็นไรครับ พี เอฟ เลี้ยงไปให้ได้นะครับผมนี่ผมนี่ฮะแยกเจ้า แยกเจ้าดำพยักมาไว้นี่ครับพักฟื้นนะครับตัวเมียนี่เพิ่งพักฟื้นนะครับเพิ่งออกมาจากรังไข่นะครับไข่เน่าหมดนะฮะ แล้วก็เอาดำพยักมาพักฟื้นอยู่ด้วยกันนะครับยังไม่ได้ให้ทับนะฮะ รอแม่ไก่พักฟื้นสองวันแล้วเดี๋ยวเราจะแยกไปอยู่เล้า พักฟื้นของแม่ไก่นะครับผมนี่เจ้าดำพยักนะครับผมยังสมบูรณ์แข็งแรงอยู่นะฮะ ใจลูกเป็นปกติแต่ช่วงนี้งดทับครับผมงด รอให้พ้นกลางๆเมษาไปนิดนึงนะฮะให้แม่ไก่พร้อมนะครับให้อากาศพร้อมเราก็จะเริ่มทับกันใหม่นะฮะ เรามาถึงนี่เลยฮะ แล้ว อายุสามเดือนเป็นไงครับพัฒนาไปเยอะนะฮะ โครงสร้างหน้าตานี่ไม่ธรรมดาเห็นไหมครับ big size ทั้งนั้นนะครับผม ตอนนี้เริ่มหวดข้าวเปลือกอย่างเดียวแล้วนะครับผมนี่ พอลงล้าวใหญ่นี่จะกลายเป็นข้าวโพดอย่างเดียวนะครับตอนนี้ปลาเหลาะเด็กไปก่อนนะฮะ ปลาเหลาะเด็กๆไปก่อนนะครับให้กินข้าวเปลือกไปก่อนนะฮะ นี่ สมบูรณ์ดีนะครับตอนนี้ข้าวเปลือกเพียวๆนี่กินสบายๆแล้วนะครับผมกระเพาะปิ้นทุกตัวนะฮะ ก็เอาเป็นว่าพอลงไปอยู่ล้าวใหญ่นะครับก็ลงจะให้ก็คงจะให้ อ่าไม่อยู่ในสุ่มก็เดี๋ยวจะไปทำ อ่ากล่องอนุบาลอันยาวๆให้นะครับผมแล้วก็จะฝึกให้กินข้าวเปลือกไอ้ให้กินข้าวโพดนะครับเพียวๆนะเหมือนชุดพี่ๆเขานะครับผม ตอนนี้ยังปล่อยให้ร่าเริงสำราญใจกันไปก่อนนะครับผม นี่ฮะนี่ดาวเด่นของเรานะครับผม เดินอกตั้งมาเชียร์ฮะสุดหล่อ นะครับตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่เปิดแบ่งแล้วนะครับรุ่นนี้เราปิดไปแล้วนะครับผมนี่ อ่ามีเด่นๆอยู่หลายตัวนะครับชุดนี้ เอาไว้เป็น อ่าไก่ ไก่หนุ่มนะครับผมค่อยว่ากันอีกทีนะครับตอนนี้ไม่เปิดแล้วนะฮะ นี่ฮะ ก็เป็นชุดที่เปิดแบ่งอ่าสิบคู่นะครับแต่มี เอฟ ซี ปิดไปแค่หกนะฮะ ที่เหลือเราก็จะเก็บไว้เองหมดนะครับผม แล้วก็จะแบ่งอีกทีนึงก็หนุ่มผ่านนะครับ ไม่มีไม่มีไม่มีหนุ่มวัดดวงนะครับผมเพราะว่า ไหนๆก็หนุ่มแล้วอย่ารอวัดดวงมาเลยครับเอาก็เอาให้มันดีๆไปเลยนะฮะ ก็เอาเป็นหนุ่มผ่านไปเลยแล้วกันนะฮะ ก็ใช้งานได้จริงนะครับผมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ติดต่อมาเรามีคลิปส่งให้นะครับถูกใจ นะฮะราคาคุยตรงกันนะครับคุยกันถ้าเกิดมันโอเคพอดีพอได้เราราคาไปตรงกันก็ จัดไปครับ ก็ชุดข้างล่างคงไม่พาไปดูแล้วครับเพราะว่า ช่วงข้างล่างนี่ต้องรอเป็นโอกาสหน้าเพราะเขากินข้าวไปแล้วเนาะเขาคงวิ่ง กระจัดกระจายกระเจิงกระจุยกันไปนะครับ <laughs> ก็คงจะไม่อยู่ให้เราถ่ายกันแบบสบายๆนะเดี๋ยวลองลงไปดูครับถ้าเกิดถ่ายได้เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะฮะเดี๋ยวลองไปดูข้างล่างก่อนถ้าถ่ายไม่ได้ก็เดี๋ยวปิดคลิปนะฮะถ้าถ่ายได้เดี๋ยวก็จะได้ดูนะครับว่าการพัฒนา นะครับ ไม่ให้ได้ดูมาสักอาทิตย์หนึ่งนะครับรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า คือถึงจะไม่ได้อัปเดตให้ดูนะครับแต่เวลาเราทำคลิปเราก็ถ่ายให้ดูอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นภาพอยู่นะครับ แต่พอพักหลังมาเนี่ยเราไม่ได้อัปเดตให้ดูประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผม อ่ะก็อาทิตย์นิดๆนะครับ ก็น่าจะเห็นแล้วครับว่าความแตกต่างนะครับความเปลี่ยนแปลงความพัฒนาเป็นยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวลงไปดูไก่สามเดือนนิดๆกันครับว่าไปถึงไหนแล้วผมเริ่มเดิน หากินกันไกลแล้วนะครับกระจายกระจายอยู่กันนู้นวิ่งหนีเข้าล้าวแล้วเดี๋ยวเราไปตามถ่ายในล้าวต่อนะน้อยนะครับนี่ เราจับเราเล่นทุกวันนะครับเขาจะคุ้นนะ ดูนะครับ โอ้ย เดี๋ยวพาเขาไปส่งล้าวดีกว่าตัวอื่นเขาไปอยู่ล้าวกันหมดแล้วนี่ ครับไก่พวกนี้นะมีอะไรเขาก็จะวิ่งเข้าล้าวก่อนนะครับผม เป็นเรื่องปกติเนาะ ก็เป็น นี่ยังไม่ได้มากวาดขี้เขาเลยนะครับผม นี่ฮะเป็นไงครับ โตขึ้นมาเยอะนะครับผมพัฒนามาสวยงามเลยทีเดียว <laughs> เลี้ยงเองชมตัวเองนะครับนี่สมบูรณ์ ตอนนี้เป็นข้าวข้าวโพด กินข้าวโพดนะครับ มีให้ข้าวเปลือกบ้างเป็นบางวันเนาะนี่พื้นเลอะนิดหน่อยนะครับผมเลยยังไม่ได้กวาดขี้นะปล่อยให้เขาขี้ไว้กองกองไว้เดี๋ยวจะกวาดไปใส่ต้นไม้นะฮะ เริ่มเดินนะ แล้วพอเรา เดินตามเข้ามาในร้านเขาก็ไม่ได้ตื่นอะไรนะครับแต่เมื่อกี้เจอข้างนอกเขาก็จะตกใจวิ่งหนีเข้ามานิดนึง พัฒนาไหมครับพัฒนาไปไกลนะครับผมเพราะว่าขนาดผมเห็นเองทุกวันยัง รู้สึกได้เลยว่าเขาพัฒนาไปไกลมาก ตัวใหญ่มากนี่นะฮะ ตัวพวกสีดำๆนี่เราก็มีนะครับเราพยายามทำสีดำๆนะ สวยงาม ชุดนี้เราก็แบ่งออกไปนะครับชุดชุดนี้คือชุดโปรโมชั่นนะฮะ สามนะครับผมที่มีสามตัวนะครับนะครับชุดนั้นก็ปิดไปแล้วนะฮะ อ่า เอฟ ซี เอฟ ซี ปิดไปแล้ว นะครับผม เอฟ ซี เอาไปเอาไปเปลืองข้าวต่อที่บ้านนะฮะ ผู้หนึ่งเมียสองนะครับผม โปรที่ลงไว้ปิดหมดทุกโปรนะฮะ รอโปรใหม่นะครับเดือนเมษายนนะฮะดูว่าจะจะมีชุดไหนโผล่ออกมาอีกนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็พาอัปเดต เด็กๆอัปเดตอ่าไก่นะครับผมชุดชุดตั้งแต่หนึ่งเดือนตั้งแต่หนึ่งวันเลย นะครับจนถึงสามเดือนนะครับผมนี่ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ไปละบ๊ายบาย